สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดน ทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สาม พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์แรม สิบ ค่ำเดือน ห้า ปีมะโรง วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนางเอกลูกครึ่งแถวหน้าจากค่ายช่อง สาม เอช ดี กับชายหนุ่มทายาทตระกูลดังนะครับ หลังจากเพจดัง เจ๊มอยร้อยแปดเปิดภาพว่าที่หวานใจคนใหม่ของนางเอกสาว ควงกันไปเที่ยวและทำบุญที่จังหวัดระยอง วันนี้จะเป็นคู่ของคุณเบลล่าราณีแคมเปญกับคุณวินชวินเจียรวนนท์นะครับทายาท ซี พี ที่เราคุ้นหูกันดีนะครับ คู่นี้จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสมพงษ์คู่กัน ว่าทั้งสองคนจะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับ เคยพูดถึงไทม์ไลน์ของทั้งสองคนไว้สัก สองสามครั้งแล้วนะครับ วันนี้มาโฟกัสกันเรื่องการสมพงษ์คู่กันเลยละกันนะครับ คุณเบลล่าราณีแคมเปญเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบสอง ค่ำเดือนอ้าย หรือเดือนหนึ่งปีมะเส็งนะครับ อายุปัจจุบันคือ สามสิบสี่ ปี สี่ เดือนกับ สิบ วัน ย่าง สามสิบห้า นะครับ คุณวินชวินเจียรวนนท์เกิดวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สิบ ปีมะแม่นะครับ อายุปัจจุบันคือ สามสิบสอง ปี เจ็ด เดือนกับ สิบสี่ วัน ย่าง สามสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสมพงษ์คู่กันนะครับ คุณเบลล่านั้นเกิดวันอาทิตย์ คุณชวินเกิดวันศุกร์นะครับ ในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่สมพล คู่สมพลแปลว่ารวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังนะครับ เดือนเกิดคุณเบลล่ามีดาวอาทิตย์กลุ่มนะครับ คุณชวินมีดาวอังคารกลุ่มนะครับ ในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่ศัตรู อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ความมั่นคงครอบครัวพันธุนะครับ คุณเบลล่าจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับ ด้วยพันธุเป็นสีในทางทักษา คุณชวินจุดนี้มีก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยพันธุไปกระทบสิทธิโชคในอังควิชา ความมั่นคง คู่นะครับ จุดที่เป็นลาภะ คุณเบลล่าจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวจันทร์ ส่วนข้อเสียนั้นไปกระทบผีนะ ซึ่งแปลว่ามีความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในนั้นนะครับ คุณชวินจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับ ข้อดีคือเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์ แต่ไปกระทบราหูซึ่งเป็นกาลกินีในทางทักษะนะครับ ความเป็นคู่ครองปัตตนินะครับ คุณเบลล่าจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือปัตตนิไปกระทบสุภะ คู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นนะครับ ปัตตนิอยู่บนฐาน สิบเอ็ด ราชาโชค มีความสะดวกสบายไม่ลำบากเรื่องเงินเงินทองทองในการครองเรือนนะครับ ข้อเสียปัตตนิ ซ้อนด้วยสิบเอ็ดราชาโชคนั้นมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับหมูเฮงมีปัญหานะครับสวยแต่อาภัพคู่ด้วยโหนกแก้มที่สูงแล้วก็ใบหน้าค่อนข้างเรียวนะครับคุณชวินจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับข้อดีที่หนึ่งคือปัตตนิไปกระทบสุภะคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นนะครับปัตตนิไปกระทบหมาอุด คู่นั้นจะเป็นคนมีทรัพย์เช่นกันนะครับปัตตนิไปกระทบปิตาคู่โฉลกจะต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่า เมื่อมองโดยภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับคู่วันเกิดนั้นต้องถือว่าดีมากนะครับด้วยเป็นคู่สมพล หมายถึงรวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังนะครับคู่เดือนเกิด จุดนี้ถือว่ามีปัญหานะครับด้วยเป็นคู่ศัตรูเรียกได้ว่าได้ครึ่งเสียครึ่งนะครับความมั่นคงครอบครัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งสองคนนะครับความมั่นคงคู่ดีเสียพอๆกันเช่นกันนะครับความเป็นคู่ครองคุณเบลล่าจะได้คู่มีเกียรติมีทรัพย์มีชื่อเสียงคุณชวินนั้นก็จะได้มี คนมีเกียรติมีชื่อเสียงหรือมีทรัพย์อะไรด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่สำคัญคู่โฉลกของคุณชวินจะต้องเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะครับคุณเบลล่าดูจะมีอายุมากกว่าคุณชวินราวสองปีนะครับในดวงชะตาของคุณเบลล่าช่วงอายุสามสิบสี่ย่างสามสิบห้าเนี่ยคือราวสักธันวาหกหกถึงธันวาคมหกเจ็ดนะครับเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตได้ไม่ยากเลยนะครับด้วยพระยังในอังควิชาเป็นสีในทางทักษาในดวงชะตาของคุณชวินช่วงอายุสามสิบสองย่างสามสิบสามคือเรากันยาหกหกถึงกันยายนหกเจ็ดเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับด้วยพระยังในอังควิชาเป็นสีในทางทักษา เหมือนกันทั้งสองคนเลยนะครับในดวงชะตาของคุณเบลล่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของการแต่งงานอยู่ช่วงอายุสามสิบเก้าถึงสี่สิบนะครับคือราวสัก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในดวงชะตาของคุณชวินนั้นจะมีความชัดเจนเรื่องการแต่งงานช่วงอายุสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดคือราว สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับแต่ถ้าว่าระหว่างเส้นทางโดยเฉพาะในดวงชะตาของคุณเบลล่านั้นมีโอกาสที่จะลั่นระฆังวิวาห์ได้ตลอดเวลานะครับนับตั้งแต่อายุสามสิบห้าขึ้นไปนะครับมาถึงตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมถามว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะตกร่องป่องชิ้นกันไหม อันนี้ต้องขอตอบท่านผู้ชมว่ามีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปได้สูงยิ่งนะครับ ด้วยทั้งสองคนนั้น มีโฉลกที่ต้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นคู่ครองของทั้งสองคนนะครับจะได้คนมีเกียรติมีทรัพย์มีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นที่สำคัญในดวงชะตาของคุณชวินเจียรวนนท์จะต้องได้คนมีอายุมากกว่าเป็นคู่จริงนะครับท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นก็ได้เป็นคู่จริงก็ดีนะครับและอยากให้ท่านผู้ชมรอฟังข่าวดีจากทั้งสองคนนะครับส่วนปัญหาในการครองคู่ที่มีแฝงอยู่นะครับที่มีต้องมีการปรับแก้นั้นก็ต้องค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ในดวงชะตาของทั้งสองคนให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นันทายินดีให้คำปรึกษา กับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้าย สุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ ห้า อย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สอง ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สาม ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือผู้ดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้ง และห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ เงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสามร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ